สวัสดีค่ะวันนี้เรามาลงสวนข้าวโพดกันนะคะ อันนี้แมงเจาะกินแล้วแมงกินแล้วหักออกเลยค่ะ เด็ดออกเลยนะฮะ แมงมันก็จะมากิน เราจะมาผสมเกสรกัน เอ้าทำไมถึงรู้ล่ะ ก็ป้าชอบเมื่อทำไมอ่ะ ฮะ ไม่ให้ป้าชอบได้ยังไง มันเป็นเพื่อนป้าที่ดีเลยนะป้าจะบอกให้ มันไม่ได้ด่าป้าเหมือนพวกเธอนะมันไม่ได้บ่นให้ป้าเหมือนพวกเธอนะ ฉันจะทำอะไรมันก็ได้นะมันไม่เคยบ่นให้ฉันเลยนะ แต่พวกเธอน่ะชอบบ่นให้ฉันตลอด ใช่ไหมล่ะ อ้าวนางติ๊กจะตกนรกเลยจังใด โอ้ฉันละป่วย พวกเธอนั่นแหละ เย่เอิ้นหยังนั่น หมามันนอนเล่นอยู่บุญนะหมานั่น มีข้าวโพด ข้าวเหนียวกับข้าวโพด หวาน ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดู แต่คนไม่เข้ามาดูก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาผสมเกสรข้าวโพดกัน แมงกิน แล้วก็เอาทิ้งนะฮะแมง แมงมันเจาะ ไปเราไปดูสีม่วงกัน นี่สีม่วง ไม่ใช่ข้าวไรเบอรี่ด้วยนี่ ดอกข้าวโพด สวยมาก นี่ก็ทำอย่างนี้เลย ตัดเลยนะคะ อันนี้มันก็สูงเกิน อืม ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูเพราะว่าวันนี้เราจะลงสวนข้าวโพดกัน อันนี้ข้าวโพดสีม่วง ผึ่งหลายหลาย แมงอันนี้ก็หลายแมงเต่าทอง ลุยสวนนะคะวันนี้ เราลงมาสวนก่อน เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้านะคะไม่ได้ขายหญ้า วันนี้ไม่มีออเดอร์ เอานี่ไงน้ำใสมากเลย น้ำใส ทำไม ไม่มาเหรอไม่มาก็ไม่เป็นไรลูกแต่ แค่บอกเฉยๆว่าน้ำมันใส
อันนี้บาดาบุก น้องอยาก
โอ้ เปียกเบิด
น้องก็พี่อันนี้เป็นบาดา
อันนี้ข้าวโพดเหลืองนี่ข้าวโพดเหลือง
บอกได้พี่มาไปอยู่ตรงที่
สีเหลือง อันนี้จะเป็นสีม่วงขาว มดแดงกัด ลงเสียน่ะ นี่เห็นไหม แมงมันกินแล้วเห็นไหม แมงมันกินทางไหนเขาก็ จัดการค่ะ ตอนมันค่ะ ลงสวนข้าวโพดค่ะวันนี้ เข้าสวนข้าวโพด มาผสมเกสรมันนะคะ
น้ำเช้าเลยเหรอจ๊ะ
เอาคือเสาไว้แท้
มันเมื่อย
มันเมื่อย เล่นน้ำมันบ่เมื่อย
โอ้
บ่เสือดอกว่ามันเมื่อย
นี่มัน ผ่านงาน
เอาแล้วแต่หนูแล้ว หนูว่าหนูเมื่อยคือก็เสาตัว
ไม่ต้อง
ย่างไปใส่ ไปพี่ไปน้องหยุดเล่นก็หนูพี่จะเล่น เย่สิเล่นอยู่บ่ ฮะ ตอบป้าแม่
ไม่
บ่ก็ขึ้นไป ไปไปยุ่นบาน้ำพุ่นไปพากันไปอยู่บาน้ำเด้อ ไปคิงไปอยู่บาน้ำไปลูกไป โอ้ยย่างบ่ไหวดอกเมื่อยแล้ว ได้ซ้ำใดก็เอา เฮ็ดบ่ไหวดอก ได้แค่ไหนก็เอานะคะ ผมสวยไหม เบิ่งงามบ่ งามค่ะ เย่ไปเราบอกคือว่าพายกับตาไปให้นางน้ำแน่ ต้นเตี้ยต้นสูง นี่เก็บมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ออกสีแล้วสองสีสามสีแล้ว จะฝักใหญ่ๆ มันเคยได้กินแล้ว ป้าข้าวโพดแล้วเนาะหวานข่อยก็ให้แม่ดึงมาสั่น หายไปแม่ หวานข่อยก็ให้แม่ดึงสองรอบเอา รู้ลุงสิแล้ว พี่ว่าหอดพี่ได้กินต้นหนึ่งเดี๋ยวข่อยเสียเอานั่นเอามีดมาตัดดอกตัดแล้วหอบให้เอา บ่เร็ว มันเคยได้กินเมื่อวานนี่ จนว่า ลักถอนเลยลักดอนออกเลยเมื่อวานนี่ ข่อยก็ให้แม่ดึงสองคนยังบ่อยู่เนาะ มัดไว้เลยอ้ายมัดไว้เลยหาย เอาไปมัดเลยมันบ่กินเด้ อันนั้นมัดแทนลักกันไว้เลยนั่น มัดโลดพอแล้ว เห็นมันเล็มอยู่คันแท้นี่ มัดไว้เลยมันติไปได้นั่น สู่แหงมันบ่ได้ ข่อยก็แมวหวานดึงจนว่าเมีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่กินพุ่ม เอามีดไปสับมาหอบไม่มันเอา
มันคนโง่ กว่าจะรู้สึกตัวก็สายหลงกลิ้งทุรนทุรายเพราะพิษร้ายยาฆ่าแมลง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้า ผา
ฟักมีด หอบข้าวโพดไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย